Thailand, a land of smile, beauty, and connection. Morning mist, sunrise, and endless connections. From crystal clear seas, wonders beneath the waves, to lively night markets, iconic flavors. From mountaintops to the deep sea, from bustling markets to tranquil mornings. This is the story of Thailand, a land of culture, beauty, and endless connectivity. A I S connects everyone everywhere, every time.
สวัสดีครับ วันนี้ครับจะมาโชว์ให้ดูครับ การทำวิดีโอสั้น สามสิบ วินาทีนะฮะ เริ่มต้นนะครับก็จากไทย ChatGPT เนี่ยนะครับผมก็ให้เขาสั่ง prompt ในการสร้างวิดีโอขึ้นมาในแต่ละ footage นะแต่ละช็อตสั้นๆเนี่ยครับ แล้วเราก็มาใช้เนี่ยครับตัวมาใหม่เนี่ยครับแนะนำเลยครับ Hailuo เอ ไอ video นะฮะ Hailuo เอ ไอ video นะครับสมัครใช้งานทำสร้างออกมาค่อนข้างเร็วนะฮะ นี่ผมก็สร้างมาทั้งหมด หก วิดีโอนะครับ โดยการสั่ง prompt เข้าไปนะฮะ อย่างพูดอันแรกเนี่ยครับ ก็สั่ง prompt ว่าเป็นโดรนนะฮะช็อตนะครับ วิ่งเข้าไปนะฮะ จากไกลๆเข้ามาที่เสาสื่อสารอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มาจบที่คนดื่มกาแฟกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ได้เลยนะฮะ หรือว่าเป็นฉากของตลาดกลางคืนนะครับ ของเมืองไทยนะครับ มีการขายของนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของดำน้ำนะฮะดูปะการังเนี่ยครับ นี่คือตัว prompt ที่สร้างมาจาก ChatGPT นะครับ เอามาวางไว้ใน Hailuo เอ ไอ นะฮะ ในการสร้างวิดีโอนะครับ แต่ละวิดีโอก็จะออกมาประมาณ หก วินาทีนะฮะ ก็โดยประมาณนะครับ รวมกันอันนี้นะครับ หก วิดีโอนะฮะ ก็ประมาณ สามสิบ วินาทีนิดๆนะครับผม อันนี้ถัดมาครับ ก็มาทำเพลงประกอบด้วย Suno นะฮะ จะบอกว่าวิดีโอนี้คือสร้างจาก เอ ไอ ล้วนๆเลยก็ว่าได้นะครับ จาก Suno ก็คือเปิดเป็น Instrument คือเอาเฉพาะเสียงดนตรีเท่านั้นนะฮะ ก็ได้ออกมาเป็นประมาณนี้ อยู่ที่เราเลือกครับผม อาจจะเป็น มูดนี้ก็ได้นะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเหมาะกับอันนี้มากกว่าก็เลยอันนี้นะฮะ อันถัดมาครับผมก็จะเป็นนะครับผมในตัวของอีกเครื่องมือหนึ่งนะฮะที่เราใช้กันก็คือการทำเสียงนะฮะ การทำเสียง เสียงที่เราเอามาใช้นะครับผมก็จะเป็นเสียงจาก Elevenlabs นะครับ Elevenlabs ขออนุญาตหาให้กันนะครับปึ๊บนี่ครับ Elevenlabs นะฮะ .io นะครับ อันนี้นะฮะ ใส่ตัวหนังสือเข้าไปอ่ะตัวหนังสือมาจากไหนตัวหนังสือก็มาจาก ChatGPT อีกแล้วนะครับ ก็คือเราให้เขาสร้าง prompt เนี่ยครับ แล้วก็สุดท้ายเรามาบอกว่าให้คิดเรื่องของ narrator ด้วยนะฮะ ว่าจะให้พูดว่าอะไรนะครับ แล้วเราก็เอาไปใส่ใน Elevenlabs นะครับ แล้วก็สร้างออกมาเป็นเสียงเลือกเสียงได้นะครับผม ข้อจำกัดของ Elevenlabs วันนี้คือยังไม่มีภาษาไทยนะครับผม แล้วก็จะเป็นเสียงภาษาอังกฤษก็มีให้เลือกเป็นแบบโซเชียลมีเดียนะฮะ ผมก็เลือกเป็นแบบนี้ฮะ เป็น narration อย่างเงี้ยนะครับผม ในการอ่านประกอบคำต่างๆนะฮะ ก็ได้เป็นตัวเสียงประมาณนี้
Thailand, a land of smile, beauty, and connection. Morning mist, sunrise.
นะครับ เราได้เสียงมาเนี่ยครับ ก็จะชัดเจนนะฮะ แล้วก็กดดาวน์โหลดลงมาได้นะครับ พอได้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือมีวิดีโอมีแล้วก็มาที่ CapCut ครับผมนะ CapCut นะฮะ ก็วางวิดีโอทุกอันเข้าไปนะครับ วางเสียงเพลง วางเสียงอ่านประกอบนะครับ แล้วก็เปิดฟังก์ชัน Caption ของ CapCut นะครับ เราก็จะได้วิดีโอมาอย่างนี้
Thailand, a land of smile, beauty, and connection. Morning mist, sunrise, and endless connections. From crystal clear seas, wonders beneath the waves, to lively night markets, iconic flavors. From mountaintops to the deep sea, from bustling markets to tranquil mornings. This is the story of Thailand, a land of culture, beauty, and endless connectivity. A I S connects everyone everywhere, every time.
นะครับ ก็คงจะมาแชร์ให้ดูนะครับวันนี้นะครับว่า เอ ไอ วันนี้เขาทำถึงจริงๆนะครับผมนะฮะก็ทุกอย่างต้นจนจบด้วย เอ ไอ ล้วนๆนะฮะใช้เวลาต้นจนจบจริงๆต้องเรียนว่าถ้าเรามี story ในใจนะครับแล้วก็รู้การใช้เครื่องมือเนี่ยสามารถทำเสร็จได้ภายในเวลาผมคิดว่าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะทำเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมการปรับแก้ด้วยนะครับยังไงก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมสวัสดีครับ